ทุกคนคะและนี่คือทอง ยี่สิบสี่เค นะคะที่อยู่ในเคสเนี่ย
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON Channel นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะ กวางสาวก็จะมาพราวรีวิวเคสสำหรับสมาร์ทโฟนค่ะทุกคน แต่แต่แต่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคน โอ้โห ต้องบอกว่าสัปดาห์ก่อนนะคะแก๊ปก็รีวิว iPhone สิบสาม ไปนะคะ สีชมพู pink เลยนะคะ หลายคนที่กำลังไปจับจองแล้วก็ไปหา iPhone สิบสาม เนี่ยแก๊ปเชื่อว่าหลังจากเราได้ iPhone มาแล้วเนี่ย เราก็ต้องหาเคสในการปกป้องเครื่องของเราจริงไหมล่ะคะ ต้องบอกว่ามันเป็นของคู่กันเลยนะ ว่าถ้า iPhone เราก็ต้องใช้คู่กับเคส เพื่อป้องกันการกระแทกแล้วก็รอยขีดข่วนนั่นเอง ซึ่งสัปดาห์นี้ค่ะแก๊ปก็อยู่กับเคส iPhone ตัวหนึ่งซึ่งต้องบอกเลยว่าเฮ้ยเรารู้สึกแบบซื้อมาแล้วประทับใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพและก็ความสวยงาม นั่นก็คือนี่เลยค่ะเคส iPhone สิบสาม นะคะ จากแบรนด์ Case Mate นั่นเองทุกคน ถ้าพูดถึงแบรนด์ Case Mate นะคะแก๊ปเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็ต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันหก แล้วนะ ก็เรียกว่าโหอยู่มานานพอสมควรแล้วนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือนางเป็นแบรนด์ที่แบบ top ห้าของ ยู เอส เอ เลย ได้รับความนิยมนะคะจากสาวๆทั่วโลกเลย ซึ่งวันนี้นะคะแก๊ปก็อยู่กับ Case Mate Karat Marble ค่ะทุกคน หรือจะเรียกว่าเป็นกะรัตหินอ่อน คือนางจะมีทอง ยี่สิบสี่เค อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยลายหินอ่อนข้างล่าง เรียกว่าพอมา match กับตัวสีชมพูปุ๊บ มันสวยมากทุกคน เรามาดูเคสตัวนี้ใกล้ๆเลยดีกว่าค่ะ ต้องบอกว่าแก๊ปชอบมากๆนะคะ เพราะว่าขอบเครื่องเขาเนี่ยเก็บงานได้ดีมากๆ แทบไม่เห็นรอยต่อเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาย Lightning ช่องเสียบเขาก็เว้นรูมาให้ใหญ่พอสมควรเลยค่ะ เรียกว่าใช้สาย Third Party ได้สบายๆ ปุ่มเปิดปิดเสียงแยกออกจากตัวเคสกดมันมากๆค่ะ ยกขอบจอขอบกล้องให้เบ็ดเสร็จและที่สำคัญก็คือทอง ยี่สิบสี่เค ที่เขาให้มาประดับกับลายหินอ่อนสวยมากๆค่ะทุกคน ซึ่งแน่นอนว่านางมีดีกว่าแค่ความสวยค่ะ เพราะว่านางมากับประสิทธิภาพในการป้องกันการตกกระแทกถึง สาม เมตรทุกคน ถ้าพูดถึงเคสโทรศัพท์นะคะ แน่นอนว่าเวลาเราซื้อเคสมาใส่เนี่ย นอกจากจะป้องกันรอยขีดข่วนแล้วเนี่ย เราก็ต้องแบบว่ามาเกี่ยวกับเรื่องว่า เฮ้ย เวลา iPhone ของเราตกอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยวัสดุตัวเครื่องเนี่ยของเราจะทำจากกระจก แม้ว่าจะเป็น Gorilla Glass เนี่ย แต่ถ้าเราตกบนพื้นซีเมนต์หรือพื้นหินเนี่ย บางจังหวะบางมุมเนี่ยมันก็อาจจะแตกได้ ซึ่งเวลา iPhone แตกเนี่ยก็เรื่องใหญ่นะคะ แต่ว่าเรื่องนั้นเนี่ยแก๊ปไม่ค่อยมายเลยค่ะ เพราะว่าตัว Case Mate ตัวนี้เนี่ยเขาป้องกันการตกกระแทกได้ถึง สาม เมตรค่ะ แล้วเรื่องหลักๆเลยนะคะ ที่แก๊ปมองว่าตัว Case Mate เนี่ยเขาค่อนข้างละเอียดก็จะเป็นเรื่องของการยกขอบหน้าจอค่ะ อย่างปกติเนี่ยเคสโทรศัพท์นะคะ ต้องบอกว่า ถ้าเราเลือกแบบที่มันไม่ได้ดีนักนะคะ เขาจะเสมอตัวหน้าจอหรือรัดตัวหน้าจอพอดี แล้วเวลาเราวางเรากระแทกเราหล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่สามารถปกป้องตัวหน้าจอของเราได้ อันนี้เวลาเราวางโทรศัพท์เนี่ยเขาจะมีการแบบยกขอบขึ้นมานะคะ ดังนั้นเวลาเราวางเครื่องคว่ำกับโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย หน้าจอของเราเนี่ยมันก็จะไม่ขูดหรือว่าเกิดเป็นรอยแบบขนแมวขึ้นมานะคะ และไม่เพียงเท่านั้นค่ะทุกคน ด้านหลังของเขาเขาก็ค่อนข้างละเอียดนะคะ เพราะว่าตัวกล้องของเขาเนี่ยก็ยก step นะคะ ตัวเคสขึ้นมาครอบตัวกล้องนั่นเอง นั่นหมายความว่าเวลาเพื่อนๆไปทานข้าวที่ร้านอาหารหรือว่าที่ไหนก็ตามนะคะ แล้วทุกคนวางแบบโทรศัพท์ iPhone บนโต๊ะอย่างเงี้ย และมีการเลื่อนถูไปถูมาอะไรเงี้ย คุณก็หมดห่วงได้เลยนะคะว่าตัวเลนส์กล้องของเราเนี่ย หรือว่าตัวกระจกเลนส์เนี่ยมันจะเป็นรอย เพราะว่าตัวเคสของเขาเนี่ยมีการยกขอบขึ้นมาจากตัวเลนส์นั่นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยสบายใจไปได้เปราะหนึ่งว่าทางด้านหน้าและด้านหลังของตัว iPhone เราเนี่ยก็จะปราศจากรอยขีดข่วนต่างๆค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่แก๊ปค่อนข้างชอบเคสตัวนี้นะคะ เป็นเรื่องของความพิถีพิถันแล้วก็ความละเอียดในการออกแบบ ต้องบอกว่าตัว Case Mate นะคะ สิ่งที่แก๊ปชอบเลยก็คือ แม้ว่าจะเห็น texture เขานะ มีทั้งบาง มีทั้งหนา มีทั้งเล่นมุมขอบอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาหล่อพลาสติกเป็นชิ้นเดียวค่ะทุกคน เรียกว่าตัวเคสเนี่ยเราจะแทบไม่เห็นรอยต่อของเขาเลยนะคะ แล้วอีกรายละเอียดหนึ่งนะคะที่แก๊ปชอบมากๆเนี่ยเป็นเรื่องของแบบ texture ปุ่มต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกปุ่มเปิดเสียงลดเสียงนะคะ หรือว่าปุ่มปลดล็อกเครื่อง ต้องพูดยังไงดีอ่ะเขาทำเป็นสองชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นพลาสติกแยกออกมา แล้วก็ประกบรวมเข้าด้วยกัน จะเห็นว่าตัวพลาสติกเขาเนี่ยมันจะแบบว่าขยับได้นะคะ มันเกิดจากว่าเป็นตัวเคสกับตัวปุ่มเนี่ยแยกชิ้นกัน แล้วตัว texture ให้เนี่ยต้องบอกว่าเวลากดปุ่มเนี่ยมันกดง่ายมากๆทุกคน มันคลิกกึบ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 เลยค่ะ นางจะไม่เหมือนเคสราคาถูกๆนะคะ ที่แบบนางหล่อปุ่มกับตัวเคสเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเวลากดเราจะมีความรู้สึกว่าเหมือนเรากดกับยางอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้เขาจะหล่อแยกมาเลย และมากไปกว่านั้นนะคะ จะเห็นนางเป็นวัสดุพลาสติกแบบนี้นะคะ นางทำจากวัสดุพลาสติกรีไซเคิลนะคะทุกคน แล้วแบรนด์ก็ยังเคลมอีกว่าตัวเครื่องเนี่ยใช้เทคโนโลยีพิเศษนะคะ ในการเคลือบสารบางตัวลงไปนะคะ ซึ่งจะทำให้เป็นแบบเหมือนตัว anti-bacteria ค่ะทุกคน โอ้โห นางคิดมาดีจริงๆเนาะเคสตัวนี้ ซึ่งหลักๆนี้นะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่แบรนด์เนี่ยเคลมมาให้ และเราเนี่ยก็จะสามารถสัมผัสเขาได้จากการใช้งานภายนอกเบื้องต้นนะคะ ทีนี้เราก็มาฟังความเห็นของแก๊ปที่มีกับเคสตัวนี้ดีกว่าค่ะ งั้นเรามาพูดถึงข้อดีก่อนนะคะ ที่แก๊ปเนี่ยสัมผัสได้เลยจริงๆนะคะ จากเคสตัวนี้หนึ่งเลยแก๊ปชอบตัววัสดุของเขามากๆนะคะ คือถ้าพูดถึงเคสโทรศัพท์เนาะก็จะมีหลายราคามากๆ ตั้งแต่ราคาแบบหลักไม่กี่ร้อยบาทนะคะ จนถึงหลักพัน แล้วก็ตัวนี้นะคะ อยู่ราคาแบบเกือบ สองพัน บาทนะคะ สิ่งหนึ่งเลยที่แก๊ปสังเกตเห็นนะคะ มากกว่าความสวยงามนะทุกคน นั่นก็เป็นเรื่องของความแข็งแรง แล้วก็ความฉลาดในการเลือกใช้วัสดุของเขา จะพูดยังไงดีเอ่อการใส่เคสอันนี้ของแก๊ปนะคะ มันทำให้ texture ในการจับใช้งานของ iPhone เราเนี่ยเปลี่ยนไปมาก อย่างปกติเนี่ย iPhone เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นโทรศัพท์ที่ใช้วัสดุในการประกอบที่ดีมากๆอยู่แล้วนะทุกคน แต่เชื่อไหมคะว่าน่าเสียดายมากๆ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาเราใช้โทรศัพท์เนี่ยเราต้องใส่เคส ดังนั้นเนี่ย เราแทบไม่ได้สัมผัสถึงตัวเนื้อวัสดุของเขาเลย เรียกว่าทุกคนเนี่ย ซื้อเคสมาใส่ครอบเครื่องไว้ แล้วเราก็สัมผัส texture เขาผ่านเคสอีกทีหนึ่งทุกคน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆนะคะสำหรับ iPhone ถ้าคุณซื้อ iPhone ดีๆมาสักเครื่องหนึ่งแล้วคุณซื้อเคสราคาไม่แพงมากเนี่ยมาใส่ตัวเขา แล้วคุณจับไอตัวเนื้อพลาสติกแบบออดแอดออดแอดออดแอดอะไรอย่างเงี้ย เรียกว่าตัวอรรถรสในการสัมผัสของ iPhone เราเนี่ยจะหายไปเลย แต่ว่า Case Mate ตัวนี้เนี่ยเขาค่อนข้างให้ประสบการณ์ในการใช้งานของแก๊ปได้ดีขึ้นมากนะคะ เพราะว่าจากตัวเนื้อวัสดุของเขาที่ทำจากตัวพลาสติกแข็งจริงๆนะทุกคน มันทำให้ texture ในการจับมันมันดีขึ้นมากจริง อย่างเวลาแก๊ปวางตัว iPhone บนโต๊ะนะคะ แก๊ปจะไม่ใช่คนแบบค่อยๆวาง คือเราจะวางแบบปรึบ แล้วเราจะได้ยินเสียงเครื่องแบบกรึบกรึบ มันเกิดจากว่าตัววัสดุที่ดี แล้วก็ตัวพลาสติกที่ค่อนข้างแข็งนะคะ มันทำให้แก๊ปรู้สึกถึง texture ความเป็นแก้ว ความที่เหมือนแบบโทรศัพท์เราเคลือบแก้ว น้ำหนักการจับถือเสียงเวลามันกระทบอะไรเงี้ย แก๊ปมองว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างทำให้เคสตัวนี้เนี่ยดูพรีเมียมแล้วก็สมกับราคาของเขาค่ะ ข้อดีอันที่สองเลยนะคะ ที่แก๊ปสัมผัสได้จริงๆ เป็นเรื่องของดีไซน์การใช้งานอย่างที่แก๊ปพูดไป เขาค่อนข้างพิถีพิถันจริงๆหนึ่งเลยนะคะ ที่แกชอบคือเอกลักษณ์ของ iPhone สิบสาม เนี่ยเป็นการตัดขอบเหลี่ยมของเครื่องนะคะ ซึ่งตัว Case Mate ตัวนี้เนี่ยแม้ว่าเขาจะเป็นพลาสติกที่หุ้มเครื่องนะคะ แต่เขาไม่ทำให้เครื่องเนี่ยเสียเอกลักษณ์ด้านการดีไซน์ไว้เลย เรียกว่าถ้าเราไปใช้งานข้างนอกเนี่ยเราจับสัมผัสเครื่องเนี่ยเขายังให้ความรู้สึก texture ของความเป็นตัดเหลี่ยมได้อยู่ แม้ว่าจะเป็นตัดเหลี่ยมนะคะ แต่ก็ต้องบอกตรงว่าถ้าสังเกตตัวมุมขอบเครื่องนะคะ ทั้งสี่มุมถ้าเราเอานิ้วลูบนะคะ เขาจะมีการยกขอบขึ้นมาเหมือนเป็น bumper ให้เราแบบเวลาตกกันกระแทกอะไรเงี้ย ส่วนตัวแกมนะคะ ได้มีการทำหล่นไปแล้วประมาณสองครั้งนะคะ มีความรู้สึกว่าเขาก็ค่อนข้างปกป้องเครื่องได้ดีนะคะ ทางวัสดุที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็การออกแบบที่พิถีพิถัน เรื่องที่สามนะคะ เป็นอีกเรื่องนึงที่แกว่าเขาทำมาได้ดี ก็อย่างที่แกบอกค่ะ เรื่องปุ่มกดของเขา เขามีการแยก texture นะคะ ตัวปุ่มกดกับตัวเคสออกกันอย่างชัดเจน ดังนั้นเวลาคุณกดสัมผัสต่างๆเนี่ยเฮ้ย เรารู้สึกเลยว่าเคสเขาแพงจริงนะคะ แต่ว่าประสบการณ์ในการใช้ สุนทรีในการใช้เนี่ยค่อนข้างแตกต่างมากๆ และอย่างสุดท้ายค่ะ เป็นอะไรที่แกแบบรู้สึกว่าสาวๆทุกคนเนี่ยต้องหลงรักก็คือการใช้ glitter ของเขาค่ะ ต้องบอกว่า Case Mate นะคะ ส่วนใหญ่เลยเนี่ยเขาค่อนข้างเป็นเคสที่ให้ glitter แน่นมากๆนะคะ อย่างตัวที่แก๊ปใช้ตัวนี้เนี่ยประดับด้วยทอง ยี่สิบสี่ เค นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเขาให้มาแบบไม่กักเลยทุกคน ถ้ามองใกล้ๆเนี่ยคือแบบสวยงามมากๆนะคะ โดย อันแน่นอนค่ะทุกคนเราก็มาพูดกันที่ข้อเสียด้วยนะคะ เคสตัวนี้เขาก็มีข้อเสียเหมือนกันนะคะทุกคนนั่นก็คือข้อหนึ่งเลยนะคะที่แกเจอก็คือด้วยความที่วัสดุของเขาเนี่ยเป็นพลาสติก ดังนั้นเวลาเราวางเรากระแทกเราอะไรเงี้ยเขาค่อนข้างเป็นรอยขนแมวได้ง่ายมากๆค่ะเพื่อนๆถ้าสังเกตนะคะ อย่างนี้เนี่ยแกใช้ได้ประมาณสองสัปดาห์เนาะรอยขนแมวเขาก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ เยอะพอสมควรนะคะ ดังนั้นเนี่ยสำหรับใครที่หมายเรื่องความสวยงามเนี่ยอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะข้อเสียอันที่สองเลยนะคะที่แกสัมผัสได้นะคะ ก็คือด้วยความที่ตัวด้านหลังเขาเนี่ยค่อนข้างหนาทุกคน เขาไม่สามารถใช้กับ wireless charger ในรถของแก๊ปได้ค่ะ คือแกไม่ทราบนะคะว่ารถเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะรถเนี่ยมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อมากๆนะคะ แต่รถที่แก๊ปใช้งานอยู่เนี่ยจะมี wireless charge นะคะ ซึ่งแก๊ปลองเอาเคสตัวนี้เนี่ยไปวางแล้วทุกคน แต่เหมือนกับว่าตัวเคสเนี่ยมันหนาเกินไปค่ะ มันไม่สามารถใช้ร่วมกับ wireless charge ในรถได้หุยน่าเสียดายมากๆอ่ะ คือถ้านางชาร์จไร้สายได้นะคะกับ wireless ในรถของแก๊ปนี่คือแบบคือนางจะแบบเต็มร้อยเลยเนาะ แต่ว่าสำหรับ MagSafe นะคะ เห็นเขาเคลมว่ามันสามารถใช้ได้นะคะ ดังนั้นใครที่ใช้ตัว MagSafe นะคะ ก็ตัดปัญหาไปได้ แต่เหมือนกับว่าตัวแม่เหล็กของเขาเนี่ยจะดูดไม่ค่อยแน่นนะคะ เพราะว่าเขามีพื้นที่ของเคสเนี่ยยื่นออกมา ซึ่ง Case Mate ตัวนี้นะคะ แก๊ปซื้อมาจากร้าน สี่สองห้า degree นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะทุกคน เอาละค่ะ โดยรวมนะคะ เราก็มาถึงท่อนที่ให้คะแนนแล้วนะคะ ถ้าถามใจแก๊ปนะคะ ว่าแก๊ปให้คะแนน Case Mate ตัวนี้เท่าไหร่นะคะ แก๊ปขอให้เขาสัก เก้าจุดห้า คะแนนเต็ม สิบ แล้วกันค่ะทุกคน คือถ้าพูดถึงโดยรวมนะคะ การเลือกเคสดีๆ สักอันหนึ่งเนี่ย แก๊ปมองว่า หนึ่ง เขาค่อนข้างให้ texture ในการจับใช้งานที่ดีนะคะ สอง คือเขาสามารถกันการกระแทกได้จริงนะคะ แล้วก็สามเนี่ย แก๊ปมองว่าเราค่อนข้างชอบงานดีไซน์ของแบรนด์นี้นะ แก๊ปรู้สึกว่าเขาค่อนข้างทำได้พรีเมียม แล้วก็สวยสมราคานะคะ แต่ว่าข้อเสียของเขาเนี่ย แก๊ปก็อาจจะติในเรื่องของด้วยความที่เขาค่อนข้างหนาเนาะเขาไม่รองรับตัว wireless charger ในรถแก๊ปนะคะ ก็เลยแบบเป็นอะไรที่เราหักคะแนนเข้าไปนิดนึง เอาละค่ะ และสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ยังไม่ได้กดไลค์และกด subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe channel ของแก๊ปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh. Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky, lucky, lucky me. Uh oh. Lucky, lucky, lucky. I won't let the door hit when I leave. Should've known by your rap sheet that you weren't.